ครับสวัสดีครับมาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกนำกันครับมื้อนี้ครับ แม่ไทยสูง122ครับ เพศเป็นเพศดำครับนมสีเต้าครับ บ่ทกบ่ถอนครับโคมนี้ครับเป็นงัวโคมแม่ลูกแรกครับเป็นลูกเพศเมียครับ ลูกอายุได้2 เดือนครับตัวนี้ครับ โอ้แม่ลำตัวยาวครับลูกแรกครับตัวนี้ครับ น่าสนใจครับเพศดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับทกถอนบ่มีครับลูกเพิ่นเป็นลูกผสมโตมาครับ เป็นลูกแรกครับเพศเมียครับ แม่ถ่ายสูง122ครับเปิดในราคาเบาๆครับตัวนี้ครับ 39,000ครับโอ้ยเอาไปเลยครับพี่น้องครับ39,000ครับ ตัวนี้มีของแถมครับขาพยาบำรุงครับเปลี่ยนเข้าให้น้ำครับตัวนี้ครับแม่เพิ่นครับ ไปสนใจครับ39,000ครับ ราคานี่มีมาบ่อยๆปานใดครับราคาเบาๆนี่ครับ39,000แม่ลูกแรกครับ เป็นงัวไทยครับแม่งัวไทยครับถ่ายสูง122ครับนมสีเต้าครับ ปกถอนบ่มีครับกินยาครับใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ลูกสีแดงเข้มครับ แม่สีเหลืองเข้มครับเพศเป็นเพศดำครับ โอ้ลูก แขนอันตันเลยครับพี่น้องครับลูกครับ แม่ลำโตยาวครับถ่ายสูง122ครับ39,000ครับงัวโคมนี่ครับ เพศเป็นเพศดำครับเอาราคาเบาๆครับ เป็นงัวไทยครับลำโตยาวครับแม่ครับ ไปสนใจครับโทรมาหาบ่าวตึ๋งหน่อยครับแดดกำลังออกครับพี่น้องครับ บรรยายถ่าแดดครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวแดดเดี๋ยวขึ้นอยู่นี่ครับปทุมราชครับ39,000ครับงัวลูกแรกครับ ลำโตยาวเพศเป็นเพศดำครับ นมสีเต้าครับ กินยาคำใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ราคานี่นาซื้อนาเลี้ยงครับโอ้ยครับกินยาครับ ดำครบเครื่องครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ เล็บงามอยู่ครับพี่น้องเล็บครับเล็บดีคอขาดีครับ ใครสนใจครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเข้าแม่ให้ไหมครับไม่มีปัญหาครับ แม่ลำโตยาวครับโค้งสร้างไงอยู่ครับ39,000เท่านั้นครับแม่ลูกนี่ครับ เบิ่งครับ แม่ลูกแรกครับ ว่าอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับเป็นงัวไทยกลางครับ ใครกำลังมองหางัวราคาเบาๆแนวนี้ครับ วันนี้บ่าวตึงมีมาฝากครับ หนึ่งโคมครับพี่น้องครับ มึงนะครับ กินยากินเฟื่องดีครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเข้าไม้ให้ครับตัวนี้ครับฉีดยาบำรุงขาพยาธิให้น้ำครับ 39,000ครับงัวโคมแรกครับ นี่ครับเพศเป็นเพศดำครับ พ่วงหางสีดำครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ รับประกันขาทกขาถอนครับตัวนี้ครับ ลูกแรกครับ 39,000ครับ เริ่มอยากตื่นกล้องแล้วครับตื่นเสียงเบาตึงครับนี่ครับ ใครสนใจครับโทรมาได้ครับมื้อนี้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ FC ใหม่ FC เก่าที่กำลังติดตามรับชมช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวสาวน้อยครับ อายุ 5-6 เดือนครับ เพศเมียครับ บ่าวตึงเห็นอนาคตเพิ่นไกลแน่นอนครับตัวนี้ครับก็เลยเอามาฝากพี่น้อง FC ครับ หนังย่นๆครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ จะใหญ่เป็นหนาอยู่ครับงัวตัวนี้ครับ โอ้เนื้อหนังดีได้ครับ รับรองครับใหญ่เป็นหนาครับตัวนี้ครับ แม่เพิ่น แยกไปแล้วครับแม่ครับ เพศเป็นเพศดำครับงัวตัวนี้ครับ งัวน้อยอายุ 5-6 เดือนครับ ถ่ายสูง110 เซนครับ เล็บดีคอขาดีครับบือลึงย่านๆครับ โอ้กินยาดีครับพี่น้องครับ กินยากินเฟื่องดีครับ หนังหนาย่นๆนะครับเป็นลูกเพศเมียครับเป็นเพศเมียครับ เบิ่งครับรายละเอียดครับ โอ้ยหางครับงัวตัวน้อยๆหางดกครับพี่น้องครับ พ่วงหางสีดำครับ เพศเป็นเพศดำครับเงาหางใหญ่ๆครับ เบิ่งครับ ใครกำลังมองหาแม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์อายุยังน้อยครับแม่บอกครับ อนาคตไกลครับงัวน้อยตัวนี้ครับ หน้าตางามครับเนื้อหนังดีครับถ่ายสูง110 เซนครับพี่น้องครับ บ่าวตึงเปิดในราคาครับ 25,000ครับพี่น้องครับ เป็นราคางัวงามอนาคตไกลครับ ด่างบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับงัวทรงนี้ครับสำหรับท่านใดมักครับชื่นชอบงัวด่างครับ ด่างแบบนี้ด่างงามครับพี่น้องครับ โอ้หนังย่นแห้งครับพี่น้องครับ เนื้อหนังหนังหนาครับงัวตัวนี้ครับงัวน้อยตัวนี้ครับ เอาไปเลี้ยงไว้บ่ผิดหวังแน่นอนครับ 25,000เท่านั้นครับงัวน้อยตัวนี้ครับ อายุ5 ถึง 6 เดือนครับ ใครสนใจครับ ถ้าเฮ็ดเขาจะงามกว่านี้ครับ ตัวนี้ครับ สำหรับท่านใดต้องการครับเฮ็ดเขาครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ บ่ได้คิดราคาครับเฮ็ดเขาครับ แถมให้ฟรีครับ 25,000ครับพี่น้องครับ โทรมาเลยครับ เบิ่งครับ กินเฟื่องดีครับงัวน้อยตัวนี้ครับ กินหญ้ากินเฟื่องดีครับ เบิ่งในตานครับ ต่างย่านๆครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นถ่ายสูง140ครับ เพิ่นแยกไปแล้วครับ แม่เพิ่นท้องครับ อุ้ยต่างครับ ย่านแห้งครับงัวน้อยตัวนี้ครับ อนาคตไกลแน่นอนครับ มึงครับ บือลึงยับ หน้าขาดำครับ ติดโบสครับตัวนี้ครับ ใครสนใจครับ 25,000ครับ 5 ถึง 6 เดือนครับงัวน้อยตัวนี้ครับ 25,000ครับ สนใจเฮ็ดเขาก็ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวบ่าวตึงแถมเฮ็ดเขาให้นำครับ ถ้าเฮ็ดเขาจะสวยครับงัวน้อยตัวนี้ครับ ถ่ายสูง115เซนแล้วครับ โอ้หนังหนาแห้งครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ่ายมุมไกลให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ มุมไกลครับ ระยะ5-6 เมตรได้ครับนี่ครับ มุมไกลครับ วัวน้อยอายุ5 ถึง 6 เดือน แต่ว่าเพิ่นใหญ่กว่าอายุครับพี่น้องครับ เพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่ครับ ไผมักราคาเบาๆครับ แต่ว่าได้งัวใหญ่งัวงามครับ แต่ว่าใช้เวลาเลี้ยงโดนแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าคุ้มค่าครับ ตัวนี้ครับ เป็นแม่บอกได้สบายครับ เนื้อหนังเพิ่นได้ครับ เบิ่งครับ สวดทรงครับ 25,000เท่านั้นครับ จัดราคาเบาๆครับ สำหรับงัวงามตัวนี้ครับ คอขาใหญ่อยู่เด้อครับ คอขาครับ เบิ่งครับ คอขาหนาครับ โอ้ งัวจะใหญ่ไปหนาครับ แนวนี้ครับ ใครสนใจเห็นคลิปนี้แล้วครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ